นิทานเซนเรื่อง ทรายในกำมือ หญิงสาวผู้หนึ่งกำลังจะแต่งงาน ผู้เป็นแม่จึงพานางไปทำบุญที่วัด และไปกราบคารวะพระอาจารย์เซน ผู้เป็นแม่ถามพระอาจารย์ว่า ลูกสาวของข้ากำลังจะแต่งงาน ชีวิตหลังแต่งงานจะมีความสุขไหม ความรักจะหวานชื่นราบรื่นดีไหม พระอาจารย์ยิ้มและบอกกับผู้เป็นแม่ว่า โยมลองกอบทรายสักหนึ่งกำขึ้นมา แล้วกำไว้ในมือ หลังจากนั้นก็หันไปถามลูกสาวว่า เจ้าเห็นทรายในมือแม่เป็นอย่างไรบ้าง ลูกสาวตอบ ทรายเต็มกำมือ พูนพูนสมบูรณ์ดีเจ้าค่ะ พระอาจารย์พูดกับผู้เป็นแม่ต่อว่า ให้กำมือบีบทรายจนแน่น ผู้เป็นแม่ทำตาม กำมือบีบอัดทรายจนแน่น จนทรายปูดออกข้างนิ้วมือ ร่วงกาวหล่นลงพื้น เมื่อคลายมือออกก็เหลือทรายเพียงเล็กน้อย หญิงสาวมองเห็นพยักหน้าเหมือนเข้าใจ พระอาจารย์พูดต่อด้วยความเมตตาว่า ถ้าปรารถนาชีวิตคู่ที่มีความสุข ความรักหวานชื่น ก็ต้องเรียนรู้ศาสตร์และศิลป์ของการมีระยะห่าง ความรักถ้าห่างเกินไป ก็ดูห่างเหินและไม่หวานชื่น แต่ถ้าใกล้ชิดเกินไปก็มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่ง จนแตกร้าวหล่นหาย จงมองความรักให้เหมือนทรายในกำมือ ถ้าอยากเห็นทรายพูนมือสมบูรณ์ดี ก็อย่าไปบีบไปอัดแรงๆ ควรถือด้วยความทะนุถนอม รักษาระยะห่างด้วยความพอเหมาะพอดี ทรายก็จะไม่ร่วงหล่นหายไป จากหนังสือสว่างอย่างเซน ผู้แต่ง สุภานี ปิยะพสุณัทรา